ดูดวงปี 2565 ราศีกรกฎดูดวงลัคนาราศีกรกฎพ.ศ. 2565 สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในปี 2565 นี้นับว่าเป็นปีที่มีทั้งเรื่องดีและเรื่องเหนื่อยๆต้องปะปนกันไป เรื่องดีคือการที่ดาวพฤหัสจะให้คุณในความสำเร็จแก่ชาวราศีกรกฎในปี 2565 นี้เพราะพฤหัสได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งแถมอยู่ในเรือนแห่งความสำเร็จแต่เรื่องที่ไม่สู้ดีคือเรื่องกังวลใจยังคงไม่อาจหลุดจากชาวกรกฎได้เพราะเจออิทธิพลของดาวเสาร์ที่มาเล็งลัคนาเรียกว่ายังต้องเจอเรื่องของความกดดันในชีวิตได้อยู่เรื่อยๆแต่ภาพรวมเมื่อชั่งน้ำหนักเรื่องดีกับเรื่องแย่ยังไงปีนี้ก็มีเรื่องดีมากกว่าเรื่องแย่อย่างแน่นอนโดยเฉพาะถ้าใครคาดหวังให้ปีนี้ต้องดีขึ้นกว่าปี 2564 ก็เฮได้เลยเพราะปีนี้แม้ความสำเร็จจะไม่ราบรื่นนักแต่ยังไงภาพรวมก็ดีกว่าปี 2564 อยู่มากเลยทีเดียวครับ การงานราศีกรกฎปี 2565 ต้องบอกว่าในปี 2565 นี้สำหรับชาวราศีกรกฎ จะเริ่มมีสิ่งที่ดีๆเรื่องงานปรากฏให้เห็นได้อย่างแน่นอน เพราะเรียกว่าดาวพฤหัสส่งผลให้คุณแก่ชีวิตอย่างเต็มที่ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและยังอยู่ในเรือนแห่งความสุขสมหวังและสำเร็จอย่างพบสุภะอีก จึงทำหลังจากวันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไปชาวราศีกรกฎจะมีจุดแห่งความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานเกิดขึ้น ตำแหน่งที่ดีเรียกว่าสุดท้ายแม้ปัญหาจะเกิดขึ้นให้กลุ้มใจบ้าง เรียกว่าใครคาดหวังให้งานเลื่อนตำแหน่งลุ้นได้หรือคาดหวังงานใหม่ที่ดีๆก็จะได้สมใจอยากได้สูงมาก แต่อิทธิพลของดาวราหูที่ยกเข้าสู่เรือนงานในวันที่ 30 มีนาคม อันนี้ก็ต้องระวังจะก่อเกิดปัญหาความวุ่นวายเกี่ยวกับงานได้ด้วยเช่นกันเรียกว่าแม้งานจะดีเด่น แต่ก็มีคนที่อิจฉาริษยาจ้องใส่ร้ายได้ด้วยทำให้มีความอึดอัดใจเรื่องคนในงานได้อยู่เรื่อยๆแต่ยังไงจากการที่อิทธิพลของพฤหัสได้ตำแหน่งที่ดีเรียกว่าสุดท้ายแม้ปัญหาจะเกิดขึ้นให้กลุ้มใจบ้าง แต่ชาวราศีกรกฎก็สามารถแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนจึงเรียกได้ว่างานของชาวราศีกรกฎในปี 2565 นี้ โดดเด่นมากเลยทีเดียวครับ การเงินราศีกรกฎปี 2565 สำหรับการเงินของชาวราศีกรกฎในปี 2565 นั้นต้องบอกว่าดีขึ้นกว่าปี 2563 อย่างมาก เพราะการที่ดาวคู่มิตรใหญ่ของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเงินของชาวกรกฎ อย่างดาวพฤหัสได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง และตำแหน่งที่ให้คุณอย่างเต็มที่จึงส่งผลด้านบวกให้ดาวอาทิตย์พลอยฟ้าพลอยฝน ส่งผลให้ดาวการเงินของชาวกรกฎอย่างดาวอาทิตย์ได้รับการส่งเสริม ทำให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ในเรื่องการเงินได้ด้วยเช่นกัน จึงเรียกได้ว่าการเงินของชาวราศีกรกฎในปี 2565 นี้จะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไปก็คือเมื่อพฤหัสหลุดออกจากภพมรณะเมื่อไหร่ เงินก็ปังขึ้นแบบเห็นได้ชัดกันเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าดาวพฤหัสให้โทษกับชาวกรกฎมาแทบจะตลอดปี 2563 เลย เพราะดาวพฤหัสอยู่ในภพมรณะทำให้ในปี 63 นั้นชาวกรกฎทำอะไรก็มักติดขัดไปหมดการเงินก็ร่อยหรอ รายจ่ายก็มากจับช่องทางการสร้างรายได้อะไรก็ไม่เกิดความสำเร็จเรียกว่าสิ่งเหล่านี้กำลังหมดไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไปฉะนั้นในช่วงต้นปี 2565 การเงินของชาวราศีกรกฎยังเกิดปัญหาได้อยู่ แต่หลังจากพฤหัสย้ายไปสุภะในเดือนมาว่าแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นมาแน่นอนครับ แต่การที่คำทำนายจะดีจริงหรือไม่ต้องดูจากองค์ประกอบของพื้นดวงเป็นหลักด้วย เช่นหากในปี 2565 ดาวพฤหัสของเจ้าชะตาได้ทักษะเป็นการกินีจร ก็เท่ากับว่า จากควรดีกลายเป็นเสียไปเลยได้เช่นกัน ทำให้คำทำนายด้านดีๆแทบไม่ส่งผลอะไรเลย หรือหากพื้นดวงของใครมีดาวเสาร์ตั้งรับในพื้นชะตาหรือเล็งดาวพฤหัสที่กำลังเข้าไป หรือดาวการกินีจรตั้งรับอยู่อันนี้แทนที่จะได้คุณอย่างเต็มที่กับได้มาแบบโดนหั่นบั่นทอน ทำให้ต้องผ่านอุปสรรคก่อนได้เช่นกัน ซึ่งเรียกได้ว่าการทำนายที่แม่นยำอย่างแท้จริง ต้องอาศัยในเรื่องของพื้นฐานของดวงชะตามาประกอบการทำนายด้วยครับ ความรักราศีกรกฎปี 2565 สำหรับความรักของชาวราศีกรกฎในปี 2565 นี้เรียกว่าการที่ดาวเสาร์เจ้าเรือนคู่ครองเดินได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้คู่ที่มั่นคงขึ้น เรียกว่า 30 ปี จึงจะมีความมั่นคงทางด้านความรักแบบนี้อีกครั้ง ทำให้ชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่จะมีโอกาสได้สละโสด และชาวราศีกรกฎที่มีแฟนอยู่แล้วมีโอกาสได้แต่งงาน หรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่สำเร็จกันเกิดขึ้น แต่แม้ความรักจะพัฒนาก็จริง แต่ชาวราศีกรกฎกลับมักมีเรื่องให้ทุกข์ใจกับคู่ได้เรื่อยๆเช่นกัน จากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่มาทับภพคู่นั่นเองทำให้แม้ตำแหน่งดาวคู่จะดีแต่การที่เป็นดาวเสาร์ยังไงก็ไว้ใจไม่ได้ในเรื่องการส่งผลของความเป็นดาวโทษทุกข์ทำให้ในปี 2565 นี้อาจจะมีความรักที่พัฒนาขึ้นแต่ความอึดอัดใจหรือกดดันจากคู่ก็จะต้องเกิดขึ้นมาด้วยเช่นกันอย่างแน่นอน บทสุขดวงชะตาราศีกรกฎปี 2565 ในปี 2565 นี้นับว่าชาวราศีกรกฎจะเริ่มมีจุดของความสำเร็จของชีวิตเกิดขึ้นในทุกๆเรื่องเลยก็ว่าได้ทั้งเรื่องการงาน การเงินและรวมถึงความรัก แม้จะมีจุดที่มีอุปสรรคเกิดขึ้นได้เรื่อยๆก็ตาม แต่ก็ต้องบอกว่า ชาวกรกฎสามารถแก้ปัญหาจนผ่านไปได้แน่นอน เรียกได้ว่าชาวราศีกรกฎที่ผิดหวังมาแล้วในปี 2565 เตรียมพร้อมรับกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2565 ได้เลย